หมอผีชาวศรีลังกาอ้างตัวใช้น้ำมนต์ปราบโควิดล่าสุดติดเชื้อเสียชีวิตโหเรียกได้ว่าเราเนี่ยเคยได้ยินแต่ปลาหมอตายเพราะปากบ้างอะไรบ้างนะถ้าเป็นคนไทยเนาะแต่อันนี้หมอผีตายเพราะโควิด ซึ่งมันก็ไม่แปลกค่ะแต่ที่แปลกเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาเนี่ยใช้น้ำมนต์ในการปราบโควิดได้อันนี้แหละที่ไม่ธรรมดาค่ะผู้ชมคือเมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมานะคะสำนักข่าวต่างประเทศได้มีการรายงานข่าวการเสียชีวิตของนายเอลิยันทาลินเซไวท์อายุ 48 ปี ผู้ที่เป็นหมอผีแล้วก็ผู้เยียวยาทางจิตวิญญาณของชาวศรีลังกานะคะได้มีการเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด -19 ที่โรงพยาบาลในกรุงโคลัมโบเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2564 ที่ผ่านมา โดยทางครอบครัวเนี่ยของหมอผีชื่อดังรายนี้นะคะก็ได้มีการออกมาเผยนะว่าเนี่ยเขาติดโควิด -19 เมื่อช่วงเดือนกันยาแล้วก็ได้เข้ารักษาตัวที่ห้อง ICU แต่อาการเนี่ยทรุดลงแบบต่อเนื่องแบบ non stop จนเสียชีวิตในที่สุดค่ะคุณผู้ชม ทางนี้นายไว้เนี่ยเขาก็อ้างตัวเองนะคะว่าเขานี่แหละเป็นผู้ที่มีพลังวิเศษตั้งแต่อายุ 12 ปีแล้วนะไม่ใช่แค่เพิ่งเป็นและเขาเนี่ยก็กลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงหลังจากที่ได้ทำการรักษาอาการบาดเจ็บให้กับนักกีฬาคริกเก็ตชื่อดัง นอกจากนี้ค่ะยังอ้างตัวว่าสามารถรักษาโรคมะเร็งได้อีกด้วยแต่วิธีการรักษาเนี่ยไม่ได้เป็นที่ยอมรับในหมู่แพทย์แผนปัจจุบันนะคะแพทย์แผนปัจจุบันก็รักษาไม่ได้เขาเนี่ยทำได้คนเดียวซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะยอมรับได้นะคุณผู้ชมนอกจากนี้ในไว้เนี่ยก็ยังได้ปฏิเสธที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ด้วยเพราะเขามีน้ำมนต์ไงคะคุณผู้ชมไม่ต้องฉีดไม่เอาไฟเซอร์ไม่เอาแล้วเพราะว่ามีน้ำมนต์ดีของขลัง แล้วก็ยังอ้างว่าตัวเองเนี่ยมีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มากที่สามารถสู้กับเชื้อโควิดได้ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ยังบอกนะคะว่าถ้าเทน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนี้ยลงไปในแม่น้ำต่างๆแล้วก็จะสามารถช่วยยุติการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ทั้งในศรีลังกาแล้วก็อินเดียด้วยซึ่งในเวลานั้นค่ะนางพวิทาวินเนียรัชชี รัฐมนตรีสาธารณสุขของศรีลังกานะคะได้มีการออกมาสนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยดื่มน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของเขาคนนี้ แล้วก็ในเวลาต่อมานะคะนางพวิทาเนี่ยก็มีการติดเชื้อโควิดค่ะเรื่องนี้มันเป็นยังไงเนี่ยบอกรักษาหายนะคุณผู้ชมแล้วเธอเองก็ถูกปลดจากตำแหน่งรัฐมนตรีสาธารณสุข รัฐมนตรีสาธารณสุขนะทำไมถึงบอกให้คนลงไปกินในแม่น้ำคงคาหรือแม่น้ำอะไรของเขาต่างๆนานาทำไมถึงทำแบบนี้ เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชม ไม่ใช่แค่ในต่างประเทศนะคะไม่ใช่แค่ ศรีลังกาบ้าเปล่าจะรักษาได้ไงถ้าคุณผู้ชมเคยจำได้ว่าเมื่อประมาณเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละไทยก็มีค่ะ เพราะว่ามีคนเคยอ้างตัวว่าเป็นพระศรีอริยเมตไตรแล้วก็บอกว่าแค่อาบน้ำมนต์เองก็สามารถไล่โควิดได้รักษาลูกศิษย์คนนึงเนี่ยจนหายป่วยจากโควิด -19 ได้ด้วยเพียงแค่การอาบน้ำมนต์ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันอีกนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยลูกศิษย์อาบน้ำมนต์รักษาโรคอื่นๆได้ด้วยไม่ใช่แค่แต่โควิดหรอกโอ้โหโรคอื่นก็หายแล้วก็อ้างว่ารักษามะเร็งโรคเส้นเลือดในสมองติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนนะคะที่ปฏิบัติตามคำสอนของตัวเองแล้วก็รักษาหายเนี่ยถ้าเชื่อเขานะหายแน่นอนเพราะว่าโรคเหล่านี้เนี่ยเป็นโรคกรรมนะคะถ้าหากปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิอาบน้ำมนต์บารมีเนี่ยก็จะหายได้เช่นกันค่ะมีใครที่อยากจะลองน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์กันไหมคะคุณผู้ชมศักดิ์สิทธิ์จริงค่ะกินแล้วหายจริงๆหายไปจากโลกเลยจ้ะพี่จ๋าตอนนี้เนี่ยหมอผีเนี่ยก็ไปแล้วนะจ๊ะสู่ขิตไปแล้วจ้าและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม